เห็ดเผาะฝ้ายก็ยังมีคือเก่าอยู่ตัวนี้ แต่ว่าอันนี้แก่แล้วเด้อจ้ะนี่ อันนี้อยู่ โอ้ อยู่คันแทเด้อจ้ะ อยู่ข้างๆ คันแทป้าแตงเนาะ พอมานั่งเบิ่งใกล้ๆ อู้ มีหลายดอกอยู่ตัวละนี่ นี่ก็แม่น นี่ นี่ค่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ นี่ อันนี้ก็แม่นเด้นี่ ตอนแรกป้าแตงนึกว่าแต่มีอยู่แค่จุ่มนั่น พอมาไล่เบิ่งคักๆ เอานี่ แม่นหมดเลยตัวนี้ เนี่ยจ้ะ นี่ อันนี้ เก็บดีบ่ฮึ นี่ ขาวๆ นี่แม่นหมดเลยเด้อค่ะนี่ นี่ นี่ อันนี้ก็แม่น แต่ว่ามันบ่แม่นเห็ดเผาะหนัง มันเป็นเห็ดเผาะฝ้ายนี่ อันนี้ก็แม่นค่ะ เก็บดีบ่ล่ะฮึ ถ้าเก็บนี่สิได้แกงอยู่เด้เนาะ แต่ว่าถ้าเก็บอีหลีต้องไปเอาแบบ ไปเอาซ้อนมาขวด เอาซ้อนมาหาขวดนี่ เนี่ยค่ะ นี่แม่นหมดเด้นี่ ป้าแตงย่างลงมาเบิ่งข้าว หว่านแล้วเกิดบ่ซั่นเด้ ก็เลยย่างมาเบิ่งอันใต้ฮ่มยางฮ่มนี่ล่ะนี่ ฮ่มยางนี่ปลูกไว้นำคันแทแหมจ้ะ ลุ้นว่าให้เห็ดละโงกเกิด แล้วก็บ่ทันได้เกิดดอก แต่ที่เห็นนี่ก็คือเห็ดเผาะ แต่บ่แม่นเห็ดเผาะหนัง ที่แรกที่เพิ่นเกิดอยู่นี่ เดี๋ยว นี่ อันนี้หม่องเพิ่นเกิดที่แรก ที่ป้าแตงเก็บที่แรกๆ อะค่ะ ที่ลงคลิปไป แล้วก็นี่ อันนี้ก็มีอีก เนี่ย อันนี้แม่นเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าเพิ่นแก่แล้วเนาะ แก่แล้ว แล้วบัดนี้ข้างๆ คันแทนี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่เนาะ อันนี้คันแท มาแนวนี้ แนวนี้ก็จะเป็นต้นนี้ละที่เพิ่นเกิด อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย ข้างๆ คันแทไปจั่งซี้นะ ตอนแรกมาหว่านข้าวก็เห็นจุ่มนี่ซะก่อนนั่นล่ะ ก็คิดว่า เอ้า เพิ่นมาเกิดข้างๆ นำตัวนี่ ว่าซั่น นี่ เห็นจุ่มนี่ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็มาเบิ่งอีกมื้อนี้ล่ะ ย่างมาเบิ่งข้าวอีกคือเก่า ก็เลยเบิ่งคักๆ เบิ่งคักๆ เอ้า มันก็เกิดทั่วไปตัวนี่ ว่าซั่น เนี่ยค่ะ แม่นหมดเลยเด้นี่ นี่ เบิ่งดู หม่องเพิ่นเกิดไหมเนี่ย ไปจั่งซี้ นี่ อู้ พี้ แต่ว่าอันนี้ โอ้ อันนี้แก่แล้ว เบิ่งดูจ้ะ อันนี้แก่แล้ว อันนี้บ่รู้ ป้าแตงบ่รู้เด้นี่ว่า เพิ่นจะมาเกิดอยู่นำจั่งซี้พร้อมพุ้นน่ะ แฮ่งทาแฮ่งอ้นออก <laughs> เออ เนี่ย แสดงว่าในอุ้มนี่แม่นหมดเด้นี่ เดี๋ยว แม่นอีหลี เบิ่งดู นี่ เนี่ยค่ะ แต่ว่าเฒ่าแล้ว นี่ เนี่ย นี่ โอ้ แสดงว่าอันสันคันแทนี่แม่นหมดได้เด้นี่ นี่ เป็นอุยุอะยะนี่ ป้าแตงคิดว่าแม่นหมดเด้นี่ เดี๋ยว กวดหามันก่อน นี่ นี่นะ เพราะว่าอันก็สิวางซั่นนี่ นี่จ้ะ นี่ มันเป็นเยื่อใย เป็นเยื่อใย เป็นดอกๆ เนี่ย โอ้ย แม่นหมดเลยอีหลี ไอ้เฮาก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเห็ดเผาะเนาะ เนี่ยจ้ะ แม่นหมดเลย กวดไปเท่าใดแฮ่งเห็นหมด เฮ้ย สิเก็บไปแกงใส่หน่อไม้ซะบ่ล่ะ หึ พุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งดูจ้ะ แต่สะออนหายเบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ โอ้ย แก่แล้วก็มี เออ มันน่าจะเกิดช่วงที่ป้าแตงมาหว่านข้าวนั่นแหละ หว่าง 4-5 มื้อคืนหลังน่ะเนาะ ช่วงที่ป้าแตงเห็นจุ่มพุ้นก่อนนั่น จุ่มนั่น จุ่มนั่นน่ะค่ะ เนาะ เออ ก็พอได้ย่างมาเบิ่งอีก ที่ไหนได้แก่หมดแล้ว อันนี้จุ่มนี่แก่แล้ว เห็ดเผาะเกิดเนาะ นี่ ไอ้เฮาก็ลุ้นเห็ดละโงกว่าจะเกิดบ่เกิด แต่ก็ดีใจอยู่จ้ะ เห็นเห็ดเผาะเกิด ถึงจะบ่แม่นเห็ดเผาะฝ้าย ถึงจะบ่แม่นเห็ดเผาะหนังเนาะ แต่เป็นเห็ดเผาะฝ้ายก็ดีใจคือเก่านั่นล่ะจ้ะ